สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Jump Force ครับ อยู่กับผมฮะ RyozIfeR caster สายกระสอบทราย เดี๋ยววันนี้เรามาถึงคิวมังกี้ดีลูฟี่แล้วฮะ เห็นน้องๆขอกันไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวยังเหลือหนวดดำกับชิชิโอมาโคโตะดาบไฟนะครับ เดี๋ยวเล่นให้นะ โอเค ใครมาดูตอนนี้ก็รบกวนกดติดตามกันให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้นะ แล้วก็ยังไงกดกระดิ่งด้วยก็ดีครับ เพราะว่ามันเป็นการแจ้งเตือนนะฮะ ว่าเวลาคลิปผมมาแล้วเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นเลย ไม่ต้องไปหากันนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็อาจจะอัพคลิปไม่ค่อยตรงเวลาเงี้ย เช้าบ้างสายบ้างบ่ายบ้างจะได้ไม่ต้องไปหากันนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยกันครับ แล้วก็ มีน้องๆขอมาแบบอยากให้เล่นกันนานๆกว่านี้นะ รู้สึกว่า3แมตช์จะไม่พอใจ เดี๋ยวลองจัด เพิ่มดูครับวันนี้ มาเริ่มต้นกันด้วย รอบนี้เลยฮะ ลูฟี่นี่ก็ เป็นพระเอกนะ เจอลูฟี่ด้วยกันวะแล้วก็มีซันจิ แล้วก็มีโกคูด้วย เอาละครับ มา เดี๋ยวมาดูว่าลูฟี่เราหรือลูฟี่เขาจะเจ๋งกว่ากันนะฮะ ปกติลูฟี่มีแค่เกียร์ four ใช่ไหม ลูฟี่ผมนี่มีเกียร์ five เลยฮะ <laughs> โหดสัตว์โหดสัตว์ โคตรขิงบอกเลยขิงไว้ก่อน สู้ได้ไม่ได้ว่ากัน
俺が勝ったらすぐ飯にするぞ。
ว้าโอ้เจอกับซันจิวะถ้าจะชนะแล้วก็ให้ฉันกินข้าวโอ้แม่งบทพูดเฉพาะเลย ดูซันจิบอกให้กินคนสุดท้ายนะ <laughs> มาครับ มาสู้กันหน่อยกับเพื่อนร่วมทีมวิ่งหนีก่อน step เดิม step เดิมเอ้ย โอ้โหโดนก่อนเลย ไม่ได้แล้วครับ step เดิม นี่เอาคืนไปดิ โอ้ย อะไรแล้ว ต่อเลยแล้วกันเฮ้ย ไม่ทันนี้ โอ้โดนซันจิหนักเลย อะไรแล้ว โอ้ยโดนไฟ โอ้ยเริ่มมากระเจงบงเลย อะไรวะ ไม่มีระเบิดพลังเกียร์สองเลย อะไรกันนะกันดาวเฮ้ยซันจิ เรา ไม่เงี้ย เอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะ แบบนี้เลยแล้วกัน มาเลยเกียร์โฟ มนุษย์เด้งดึง ดึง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 นี่ไงล่ะเสียงต่อยน่ารักโคตร บึ้มหน้าไป ขอคืนมาเหรอวะเยอะเหลือเกินแม่ พวกนี้ชอบ ไอ้เหี้ย ต่อหัวต่อเลยหัวแล้วก็ต่อเลย โอ้เดี๋ยวนะ เอาไปกิน ไรทอง ยอมให้หน่อยอ่อยให้หน่อยนี่ได้ใจเอ้ย แลกกันดิ เอาไหมเล่า แม่ เห็นเป็นเพื่อนร่วมทีมอุตส่าห์ไม่เอาจริงโหเป็นไงโคตรขิง โอ้ อะไรนะซันจิโอ้เดี๋ยว โอ้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอาการเดิมอาการเดิมออกมาอีกแล้วแม่งเอ้ย อะไรแล้ว เอางงดิงงอาจารย์กระโลกมาไงวะชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนตัวอาจารย์ เออ เดอะเวิร์แม่งเลยกันไหนก็มาแล้ว เราไปกินนักบทถนนในตำนาน ไม่ บึ้มไปนะ ไงล่ะเจอรถบนถนนเข้าไปอ้วกกันดิอะไรลูก เฮ้ยเอาไปกิน ไล่ฮอกเอตลิง รวมแม่งทุกท่าในท่าเดียวเลยล่ะ เฮ้ย เอาไว้กดอีกแล้ว อะไรเป็นอะไรวะวันนี้แม่งนิ้วแม่งลั่นปุ่มเปลี่ยนตัวเนี่ยเฮ้ยโอ้ โอ้เราไอ้พี่ชายบุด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  ไม่ ไงเรา เฮ้ย อะไรเราอีกไส้อะไร เอานี่อีกไส้นี่ไง โถกันกัน ไม่น่าเลยฮะ เฮ้ยลงกัน อ๋อ เอาคืนไปบ้างเถอะ ขอชาร์จพลังเถอะไม่ไหวแล้ว นี่วิ่งเข้ามาเลยรออยู่แล้ว เอาไปกิน กระตะลิงไม่ โอ้โหซันจินายจะเอาอะไรมาสู้เรา <laughs> มาฉันเป็นกัปตันนะเว้ยจะแพ้ได้ไง โอเคครับ มา แมตช์แรกผ่านไปยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเลย <laughs> บ้าต่อ มันชอบกดเปลี่ยนตัวลั่นน่ะผมแบบเขาเรียกไงผมมือซ้ายไม่ค่อยถนัดอ่ะ เวลากดปุ่มอะไรวะซ้ายขวาซ้ายปุ่มอะไรวะซ้าย L ขวา R L2 มันแบบ เขาเรียกไงนะมันกดค้างแล้วมันเสียจังหวะ นวดตัวเองอ่ะ มาเราต่อไปจะเป็นใครครับ แมตช์แรกนี่เราเปิดไปด้วยความงงมึนๆงงๆกับซันจิไป แม่ เจอซันจิอีกแล้วแต่รอบนี้มีทั้งครูดกับ ชิชิโอมาโคโตะจากเรื่องซามูไรพเนจรมาด้วยนะฮะ มาด่าก็ด่าเพราะว่า เจอพลังมนุษย์ถุงแกงหน่อย <laughs> หนังยางมัดถุงแกงจะแรงได้ไง นี่ฮะ เดี๋ยวจะซัดให้บินเลย มาครับ ลูฟี่นี่เป็นเพื่อนเก่งนะฮะเก่งเกียร์อาร์ลูฟี่เกียร์โฟ <laughs> ไม่ใช่ มาทั้งครูซ ไปลุยกันเถอะ ทั้งเหรอทั้งโอ้วันนี้ไม่ได้เอาพ่อมาว่ะพ่อเบจิต้า สวยละ ปกติจะเอาพ่อมาสั่งสอนลูกนะฮะ มาเลยเอง วันนี้เจอมนุษย์มัดถุงแกงแน่นอน เอ้ยเหมือนเดิมชาร์จหลอกกันแล้วก็ยิงเฮ้ยโอ้โหแรงกันวะโอ้โหไม่แรงแล้ว อะไรลูก อ้าววิ่งไม่ถึงเฉย เอ้ยจับจับจับเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่คุ้มเลย กันเว้ย โอ้โหต่อยขึ้นสู้ไม่ได้ว่ะทำไมทำมันเร็วกว่า เฮ้ย เฮ้ยเยอะไปแล้วเนี่ย โหเยอะไปแล้วทั้งโอ้โหนาย แม่งไม่ปล่อยเราเกิดเลยเหรอวะ เฮ้ยอะไรวะ ไม่เราหลอกเล่น เกียร์โฟยัดหน้าไปเลย มาเต้นเต้นอะไรแถวนี้เอาไป พลังมัดเกียร์โฟ ดึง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  <laughs> โดนไว้เป็นไงเล่าช้าก่อนช้าก่อนอ๋อจาพิกโลมา ไม่ เป็นไงล่ะเจอพุทโธธรรมโมสังโฆเข้าไป ยังไง ยังไง ช้าเตะหน้าไปโอ้โหโดนแล้ววะเอาชิบหายไม่โดน ไม่เล่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจ็บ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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย หาอะไรเนาะ ไม่เห็น โอ้โหแม็กสวนมันตายเองเฉยอะไรวะ สวยสวยแล้วสวยแล้วทำไงดีวะ โอ้ย โอ้ย ไม่เหี่ยวไปกินก่อนเลย ถล่มแม็กทุกอย่างที่มี เอ้ย เอ้ยโซ่เอ้ยโซ่เอาไปกิน มัดกันตะลิงยังยืด เอส เฮ้ย เอาว่าไล่กันหน่อยเยโฟ ไม่ ตั้งใจแบบนี้อยู่แล้ว โดนไว้ ซันจิมึง รอบสองสินะ บึ้มหน้าอะไร สู้กับกัปตันเหรอ เฮ้ย เป็นไงล่ะเอง จ๊บไม่โดนมันคือแล้วโอ้ย โอ้ยแล้ว โอ้แม่งไม่คุ้มแล้วว่ะ โอ้ย ไม่คุ้มเลยโดนมูนทอนช็อตโอ้ยกุ้มเลยอะไรนักหนาวะ เดี๋ยว โอ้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 มันชุดขอขึ้นไม่แล้วไปเริ่มใหม่ แม่งเอ้ย มันอะไรนักกันหนาวะ ไง มา เอาจัดไปกินเลย แกตอลิงยังยืด บึ้มหน้าไป ไม่ปล่อยให้เราชาร์จแม็กเลยอ่ะโหแม่งไม่มีเวลาชาร์จจริงเอาโดนก็จัดดิโดนก็จัดโดนก็จัด เอาอีกทีไหม เปิดอีกที มีอะไรใส่เข้าไป อีกท่าไหมอ่ะ เฮ้ยโหลกันเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยโหลกันเฮ้ย เอาอะไรลูก ไม่เอา เป็นยังไงเราเจอระดมหมัดเข้าไป หน้าไหม้ไปดิ ฮ่าฮ่า รอบที่สอง บอกแล้วว่าอย่าเปรี้ยวกับลูฟี่วันนี้ ของมันกำลังร้อนนะฮะ มาแล้วต่อกันต่อครับ โอ้โหวันนี้เป็นอะไรวะมันชอบผมมาตอนแรกชอบโดนอัดก่อนเละเทะตุ้มเป๊ะมาเละขายถั่วอะไรวะ <laughs> ลุยกันต่อครับ ฟอร์มลูฟี่ก็อาจจะมึนๆงงๆหน่อยนะ ผมนี่กำลังจับทางอยู่ บางทีอาจจะกดผิดกดถูกบ้าง <laughs> หลอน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  มาครับ เจอใครเนี่ยซาสึเกะคิรัวแล้วก็ท่านไอเซนนะฮะ แม่ท่านไอเซนมาเว้ย นี่รู้สึกว่า 2-3 วันนี้นี่เจอท่านไอเซนวันละหนสองหนแล้วนะเนี่ย หรือเปล่าวะ น่าจะเนอะ น่าจะประมาณนี้แหละ จำได้ว่าเล่นแล้วเจอนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเขา ผมว่าเขาใช้คิรัวแหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิม น่าจะนะ ซาสึเกะนี่ก็เป็นตัวที่ น่ากลัวนะ ถ้าอะไรของมันวะ อามาเทราสึมั้ง ที่มันกินระยะไกลๆอ่ะ ท่าน่ารำคาญมากเลย มาเจอลูฟี่หน่อย เดี๋ยวจะเอามนุษย์เด้งดึงเกียร์โฟร์ กระแทกหน้านายเอง วันนี้ลูฟี่มาแบบงงๆนะ ปุ่มเปิ่มนี่กดไปเขาจะติดหรือว่าจอเราพังวะ ไม่ได้ดูสภาพจอเดียวเลย เฮ้ย นั่นไง โอ้โห เอ้ย อะไรแล้ว นี่เลย เอาไปกินเลย กระตาลิงยังยืด ชอบแล้วใช่ไหม ไอ้อามาเทราสึเนี่ย เรารู้เราก็จะใช้ ไม่อะไร ต่อเลย โอ้นารุโคมิว่ะ โอ้ย โอ้โห โดนยัดคืน สวยละ โอ้ย เต็มหน้า คุ้มไหม เรานี่คุ้มไหม <laughs> ถามตัวเองเนี่ย เรานี่คุ้มไหม เต็มสูบ ไม่คุ้มเลย โอ้โห ขอแบ่งพลังเถอะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ยทิศ แม่ นี่ต่อเลยเลยกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ครับเกียร์โฟร์ รีบก่อน ไม่เลย ยัดคืนหน้าไปมาดิ ต่อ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 ตึ้ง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  บึ้มไปซะ เป็นไงเล่าโห เจอพลังยังยืดเด้งดึงอย่างแรง ถ้าลูฟี่มันแรงจังวะ ผมนี่แรงจนผมแปลกใจเลยเนี่ย เดี๋ยวเยอะไปแล้วล่ะ อีกแล้ว ผมพอจะจำสเต็ปเขาได้แล้วนะ เดี๋ยวรอดูกัน ชึบ โอ้โหนารุคามิมันยาวไปว่ะหลบไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเจ็บเจ็บโอ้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  โอ้เจ็บปวดรวดร้าวเลยเฮ้ยกดพิษ โอ้โหสวยละ โอ้ นี่ไง โอ้โห หนักเลย เปลี่ยนตัวเลยด่วนเลย มา อุ้ยทันดิโอเฮ้ย ทำอะไรวะทันดิโอ ดกวาวแม่งเลย ออกมาแบบงงๆไม่เหลือนี่เลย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  ระเบิดไปซะ จะชนะไหมวะเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลย มา จับชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นเดี๋ยวก่อนจะได้ชนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่มีเลย ไม่มีแล้วเอาไงล่ะ กันก่อน สวนเลยแล้วกันเอาไปกินเฮ้ยเดี๋ยว เราไม่ เกมเผ็ดครับบอกเลย เกมพลิกเกมพลิก <laughs> โอ้ยเราตาย จะบอกว่าผมอาจจะอึนๆหน่อยนะ อัดไว้ตอนกลางคืนนะ มา เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ พอดีพรุ่งนี้ทำงานนะก็เลยต้องแบบกลัวจะไม่มีเวลานะฮะ มาอัดทิ้งไว้ให้เลยนะครับจะได้ดูกัน โอ้โห ผมเป็นโรคอะไรวะชอบโดนก่อนกูไม่เข้าใจตัวเองจริงเลย <laughs> แทบจะเป็นงี้ทุกตาแล้วแต่มันก็เป็นสีสันดีนะฮะ เอาละฮะเจอคู่ต่อสู้แล้วครับมี หนวดดำนะโจโทโร่แล้วก็โทงุโร่ครับ นี่มันแก๊งล่างชายบึกบึน มา แปลกนะนี่ตั้งแต่ผมเล่นมาผมเพิ่งเคยเจอคนเล่นหนวดดำครั้งแรกเลยนะฮะเอ้ยครั้งที่สองดิครั้งที่สอง ครั้งที่สองนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะใช้ตัวไหนเป็นหลักนะฮะ หนวดดำเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม เนี่ยเดี๋ยวผมต้องโดนเขานวดก่อนนั่นแหละจะได้เยอะประสบการณ์นะฮะ <laughs> โอ้โหทงโลตาเป็นไฟเลยว่ะสะท้อนแสง สมจริงจริงเกมนี้ เดี๋ยวจะอัดให้แว่นหลุดเลยเอง ช้าก่อน อ้าว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำอะไรวะทำอะไรวะถอยก่อน ขอศึกษาท่าฝั่งตรงข้ามก่อนนะ โอ้โห โอ้โห แน่นเลย ศึกษาด้วยร่างกายเนี่ยแหละฮะ ไม่เงี้ยเลย รออยู่แล้ว ขอคืนไปบ้างดิ แม่ ข้างหลังเฮ้ยเอ็ง ไม่เลย เป็นไงล่ะ เข้ามาไหมอะ เข้าไหม ไม่เข้าก็ยิงดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะผ่านละ เอาไปกินเลยหมัดแบบไวๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะถอยก่อน ว่าแล้วเชียวว่าต้องมาแบบนี้ คิดไว้อยู่แล้วแต่นั้นกดผิดตัวอีกแล้ว ออกมาทันดิโอ เดอะเวิร์ปะ ไหนๆก็ออกมาแล้วสักทีปะ ไม่มีแล้ว เอาไปกินเลยแล้วบนถนน ระเบิดไปซะ
時の中は一人このディオだけだ。
เรียบร้อยฮะสวยงามเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนนะหนีก่อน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  รอก่อนเดี๋ยวเราเขาพุ่งเข้ามาเราจะเปลี่ยนตัว รอก่อนไปช้าก่อน รอเปลี่ยนตัว เฮ้ยรู้ว่า โอ้โหนี่มันฉลาดใช่ไหม นี่เลย เฮ้ยโดนเองเฉย โอ้โห หลบกัน ยังไงยิงไปก่อนเลย ไปจุ๊บ เดี๋ยวเราหลบกัน เฮ้ย กลางก่อนน่าจะทันนะน่าจะทันน่าจะ ไม่ทัน เต็มหน้าฮะ ตายผมเนี่ย โอ้ยเกือบหลับใน โอ้ไม่หลับในก็หลับนอกแล้วงานนี้ ไงดี โอ้โห เอ้า ยืนชกนี่ก็เกียร์โฟดิครับตอนแรกนึกว่าไม่โดน เต็มหน้าบอกเลยช็อตนี้ ไม่แล้วโทงูโร่มึง ขอขึ้นเลยเถอะ เอาดิไปกินซะ เป็นไงเราเจอเกียร์โฟ โอ้โหชนะกันแบบปริมปริมเลือดแทบจะไม่มี เอาโอ้แลกไปแลกไปแลกไปไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันชอบแดกเข้ามาแล้วมันก็กันเว้ย ขอคืนได้ปะ ว่าแล้วเชียว เราเรียนรู้จากการต่อสู้นะนาย ไม่ใช่เราซีซัวจะมาให้นายอัดฟรีๆเขาไม่ดิ เอาไปกินเลยไรหอม เอาอีกไหมเอาอีกไหม นายเอาอีกไหม นายเอาอีกไหม อะไรกัน หลบไปเลยโอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทันปะวะ ผมแดนมาแล้วนะ เรียบร้อยฮะไม่ทันอีกแล้ว โอ้ไอ้ทูโลเอง นี่อีลูกช่างแดดจริงๆ แม่ ยังไงดี ยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาถอยอีกแล้วอะ โอ้โห เรียบร้อยพลาดแล้วล่ะนายเราวิ่งรอจังหวะอยู่แล้วล่ะเกียร์โฟออกมา มนุษย์เด้งดึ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 ง ดึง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 เราจอโล่ เอโซ เป็นไงเราจะเอโซด้วยไม่ใช่ปตท มาแล้วตาอะไร เอาไปเลย แกตลิงเอ้ยลบ ลบกันลบกัน โอ้ยช้าช้าช้า เข้ามาแน่นอนจังหวะนี้ โอ้ยไม่เข้าวะ ยังไงยังไงเจ้าโทโร่ โหเราแมทวัดใจ เฮ้ย สวนคืนได้ไหม อีกทีเอา โอ้โห ไม่ได้ฮะ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน ได้ไหมได้เว้ยรออยู่แล้วฮะ ระเบิดไปซะแกตลิงอย่างยืด ดึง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 ฮะ แม่ เกือบตายไปเหมือนกันนะโอ้โห เจ็บหนักเลย ไปต่อกันเลยครับ โอ้โหกว่าจะชนะได้ ทำไมวันนี้แต่ละคนมันโหดๆกันทั้งนั้นเลยวะ โหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเปรูจริงๆฮะ ไปครับอย่าปล่อยให้ไฟเราดับฮะ คนมีไฟต้องไปเผาบ้านคนอื่นเอ้ยไม่ใช่ เราต้องลากคนอื่นมาโดนเผาฮะ ผมชอบใช้แกตลิงนะมันวิ่งเข้าไปซัดมันเดีย แม่ แม็กนัมไม่ค่อยได้ใช้เลยมันแบบไม่ค่อยชินมือนะฮะ ใช้เลดฮอกกับ แกตลิงเนี่ยแหละมาเจอแล้วครับ ยูกิซาสึเกะแล้วก็โกคูฮะ มา เดี๋ยวนี้มาเจอลูฟี่เกียร์โฟร์แล้วหน่อยครับ รอบที่แล้วก็เหนื่อยฮะรอบนี้จะเหนื่อยอีกไหมเนี่ยแม่ กว่าจะชนะแต่ละคนเจอกันแต่โหดๆทั้งนั้น ไม่เป็นไรครับแต่เราก็สู้ฮะ ใครอยู่บ้านนี่ เขาเรียกว่าเอาหนังกระติกมาวางไว้ตรงหน้าจอเพื่อเป็นกำลังใจผมได้เลยนะครับ <laughs> เหมือน ขอมือจากพลังกิงกิโกคูฮะ เอาหนังกระติกมาวางได้เลยครับ หมัดรัดถุงแกงจะแรงได้ไงฮะ
よし、
ดีไหม
オラからやらしてもらう。
เราตั้งชื่อตอนว่าหมัดรัดถุงแกงดีไหมวะเนี่ยมัน ใครจะมีใครเข้าใจมุกเราไหมวะ <laughs> มา สู้หนีก่อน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 ทำไงดีเราช้าก่อนช้าลงไหม เขาไม่ทำอะไรอ่ะเราขอยิงได้ไหมหรือเขาหลุดวะ หลุดปะหลุดขอยัดหน้าอะไรกันหลุดก็เอาแล้วจังหวะเนี้ยเราฉวยโอกาสครับ หลุดเราก็ฉวยโอกาสแล้วขอให้คุ้ม จังหวะนี้ เราต้องเป็นคนดีฮะโกงได้โกงครับโตไปไม่โกงครับ โตไปไม่โกง โตไปไม่โกงมีที่ไหนล่ะโตไปต้องโกง โตไปไม่โกงมันมีแต่ในหนังสือ อุ้ย เอาไปกิน แกตลิงยังยืดเอาเฮ้ย เดี๋ยว คืนไปก่อนเลย เฮ้ย สวยแล้ว Put your hands up โดนปะไม่โดนเว้ย กันก่อนกันก่อนกันก่อนก่อน Put your hands up เอาไว้เอาไว้ ไม่เอา กันได้ สวยละเองบอกเลยสวยละเองสวยละเอง โกคูเหรอไม่ รู้จักไหมหมัดละถุงแกงจะแรงได้ไง เอ้ยเอ้าเปลี่ยนตัวทำไมวะเนี่ย โอ้สวยกดผิด โอ้โหงานก็ ไม่เลย เราจะเปลี่ยนเป็นลูฟี่คืนนะแต่ขอดิโอซัดหน้าจบไปก่อนแล้วกัน ยังไงดีขอผมมูดามูดาสักที มูดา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  มูดา ไม่เน้นนานเน้นนานเน้นนานข่าวทนนานสีทนได้ เอาไปกิน เอ้ยแม็กหมด อีกมันไกลไปวะโอ้โหแม็กมีคนไก่แล้วท่านี้ สวยละไม่น่าตามไปเลยอะมันละถุงแกง โอ้โหเกงกี นี่นายเกงกีว่าสองรอบแล้วนะ นายเกงกีช้าหรือเรากดไววะ เอาไว้เอาไปเลย เอ้ยเอ้ยกันก่อน โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่เลย จะ อะไรจะไม่จะเหรอ เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น ช้าก่อนช้าก่อน ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยแม็กฮะ ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยแม็ก ยังไงยังไงวิ่งหลอกไหม วันนี้เราวิ่งหลอก มันต้องเจอแบบนี้ไอ้พวกวิ่งหลอกๆเนี่ยยักหน้าเลยแกตัวนี้ยังยืด ระเบิดไปซะ ขอแดดตามได้วะแดดตามจะรอดไหมวะ ไม่รอดรอดแบท โอ้ยเจ็บปวด ระเบิดพลังเลยเกียร์สองเกียร์สองมั้งละ เรียบร้อยแล้วก็เกียร์ four ตามครับ หลังจาก2เป็น4แล้วก็4เป็น6แล้วจะเป็น8เอาไปกิน มัดยางยืดโอ้เรา ระเบิดไปซะ เอส เรียบร้อยฮะ โอ้ รอตายอย่างควายขวิดฮะ
ところで負けられねえ。海賊王に俺は
มา ชนะแล้ว ฉันไม่ยอมให้ใครมาล้มฉันได้หรอกเพราะฉันต้องเป็นราชาโจรสลัด <laughs> โอ้ยเหนื่อย มันเหนื่อยขนาดนี้ อ่ะ ต่อให้สักแมตช์ครับ กำลังเขาเรียกอะไรติดลมบน มาเลยฮะคู่ต่อสู้จะเป็นใครเราก็พร้อมฮะมาดิครับ อะไรก็ได้ฮะอย่าแบบเขาเรียกกันนะ จริงๆก็ <laughs> ไม่ค่อยเจอของแสลงเท่าไหร่นะวันนี้แอตต้งแอตต้า อะไรนะ คิรัวอะไรอย่างนี้หรือเจอไปแล้วผมก็จำไม่ได้เนี่ยสมองมันปลาทอง มาครับ โอ้เจอลูฟี่ด้วยกันว่ะแล้วก็ โกคูนะแล้วก็ไซบะเอ๊ะทำไมลูฟี่เขาตัวดำกว่าเราวะหรือเขาอยู่ทางขวาเขาเลยตัวดำกว่าเรา จริงๆผมไม่ค่อยอยากเจอคนที่เล่นตัวเหมือนกันนะเพราะว่า แบบเวลาสวนสวนกันมาผมสับสนไงมันกะจังหวะ <laughs> ไม่ค่อยทัน เวลาจะแบบเข้าเตอร์อะไรมันงงๆกับชีวิตอยู่นี่มันตัวใครเป็นตัวใครวะ อาศัยเขาเรียกอะไรปฏิกิริยา reflex เอาฮะกดทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันครับ ใส่หมวกคนถอดหมวกคนไหมเนี่ยไม่ว่ะถอดหมวกหมดเลย มาเลยเจ้าตัวปลอม จะอัดให้หน้าหงายเลย นี่ไปเรียกเขาตัวปลอมเพราะงั้น เหมือนกันเป๊ะยังกระส่องกระจกมา ไอ้ไซบะอย่าออกมานะเอง กลัวปืนเองอย่างเดียวเนี่ยแหละเราถอยกันเราถอยกันต่างคนต่างถอยนะเราเป็นเรารักสันติเราสันติ นี่อ่ะสันติสุขกันดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะจิ๊บหลอกโอ้โหไม่ทันเลยอุ้ยเดี๋ยว เจอหมัดดอๆเข้าไปฮะ นี่เราขอคืนได้ไหมอ่ะ โอ้โหเขาไวกว่าวะ นี่แหละขอช้ากันไหม เดี๋ยวเขาต้องเล่นแบบเขาบ้างละ เขาเล่นแต่หมัด Red Hawk ใช่ไหม เอามา Red Hawk มา เอ้ย ชอบนะใช่ไหม Red Hawk เนี่ยชอบนะใช่ไหม มา เอ้ย Red Hawk Red Hawk ชอบได้ใช่ไหมเฮ้ย แขนเว้ย เอาวะสงครามหมัด Red Hawk ไม่ได้เราต้องขี้โกงใช้เกียร์สี่ละ เอ้ย ยังไงเอ้ยเกียร์ four กันเลย ใส่ได้ใส่เปิดได้เปิด S เอาใจไปกินมูดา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 ยืมท่าท่านดีโอมาหน่อย เอาไปกินซะ เราต้องรักไก่แล้ว อะไรไง ไม่อย่ายิง นี่มันแมตช์ปล่อยพลังหมดเนี่ย ไหลโลกเอาไปกินเลยไหลฮอกยัดหน้าเข้าไป เฮ้ย โดนไหม อะไรอะไร เอ้ยทันวะยัดหน้าเลย ทันเว้ย ตัดสินใจถูก เอาฮะพลังหมัด Red Hawk Chili Pepper เอาไปเลย Red Hawk เราต้อง Red Hawk รัวๆแล้วเฮ้ยชอบได้ใช่ไหม โอ้ยไม่มีครึ่งจอเลยวะลืมไป ไอ้บ้าไอ้ ไม่แหละ ชอบเลยใช่ไหมถ้าไกลๆเนี่ยชอบใช่ไหมไอ้ถอยก่อน <laughs> ไม่โดนหรอกเฮ้ยเอง เอามาดิ RPG อ่ะเดี๋ยว ไม่แหละรออยู่แล้ว ไม่แล้วว่าแล้วต้องใช้ ลบ ลบไหมลบลบลบ สวย เอาไปกิน เอาไม่ต้นเฉย เอ้ยเดี๋ยว ยังไงวะ Red Hawk แมตเด็ดคนเดือด Red Hawk ไป Red Hawk ลง ว้า เฮ้ยถอยนะ โอ้โหเกลียดปืนมันจริงๆยิงไวแท้เหรอยิงแบบเด็กเทคโนนี่หว่ายิงไม่คิด เฮ้ย เข้าไปเลย ยิงแบบเด็กเทคโน ยืนนิ่งๆเหรอยืนนิ่งๆยืนนิ่งก็เอาแกตเตอร์ลิงไปกินดิครับ มาครับ เอส โอเคฮะโอ้โหดีนะ ปืนเขาไม่รู้เท่าหมัดเรา
海賊王に
มา วันนี้ก็เป็นลูฟี่สไตล์ผมฮะอาจจะ ติดขัดขัดงึกงึกงักงัก ไปบ้างก็ขออภัยด้วยฮะ <laughs> สำหรับใครที่ดูกันตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดูกันทุกวันทุกตัวละครเลยนะครับแล้วก็ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้หน่อยนะครับผม วันนี้ผมต้องลาไปแล้วครับ RyozIfeR caster สายกระสอบทรายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ